สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพอกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเนาะจ้าแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะจ้าซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้าสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของเซียนอ้อมใหญ่แนวทางปู่ซุ่มเงียบแล้วก็แนวทางของแอดบอลบอลนะพี่น้องก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อแอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของเซียนอ้อมใหญ่กันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาสองตัวล่างตรงๆนะจ๊ะนั่นก็คือเก้าสองเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาเบิ่งงวดต่อไปกันเลยจ้ะงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นวิ่งบนที่หลักหนึ่งเนาะจ้ะหลักก็มีหลักแปดหลักเก้าหลักศูนย์หลักหนึ่งชุดสามตัวที่เพิ่นจับคู่ให้แล้วก็คือเก้าหนึ่งแปด เก้าศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สี่ หนึ่งหกแปดต่อด้วยชุดสองตัวบนหนึ่งแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ หกแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะพี่น้องชุดสามตัวบนที่เน้นให้ก็คือเก้าหนึ่งแปดกับหนึ่งหกแปดนะจ้าสองตัวบนที่เน้นให้ก็คือหนึ่งแปดแล้วก็หกแปดมาต่อกันที่แนวทางสองตัวล่างเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักหกกับหลักสี่วิ่งล่างหลักหกกับหลักสี่นะพี่น้องเด้อแนวทางสองตัวล่างก็ได้แก่หกหนึ่ง หกเจ็ด หกห้า หกเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดและสี่ห้านะจ๊ะตัวที่เน้นให้สองตัวล่างก็คือหกเจ็ด หกห้า สี่หกและสี่แปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเซียนอ้อมใหญ่เด่นบนก็คือหนึ่งแปดกับหกแปดแล้วจ้ะสำหรับแนวทางสองตัวสามตัวเม็ดเดียวตัวเด่นก็คือเก้าหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งหกแปดแล้วจ้าแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery เนาะจ้ะมาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของปู่ซุ่มเงียบเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นสิบหกมิถุนายนเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเฮาก็มาต่อกันที่หนึ่งกรกฎาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลักแปดวิ่งล่างหลักเก้าชุดสามตัวที่ให้ก็คือหกหนึ่งแปด แปดห้าแปด สามแปดห้า ต่อด้วยแนวทางสองตัวบนแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าต่อด้วยตัวกันแปดหกต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างก็คือเก้าสามเก้าเจ็ดหกเจ็ดต่อด้วยตัวกันเก้าห้า ชุดสามตัวเม็ดเดียวที่เน้นให้ก็คือสามแปดห้า สองตัวบนที่เน้นให้ก็คือแปดสาม แปดห้า สองตัวล่างที่เน้นให้ก็คือเก้าเจ็ดและ หกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางปู่ซุ่มเงียบหนึ่งกรกฎาคมแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าเอาไว้เทียบตัวเลขเอาไว้ไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดบอนบอนนะพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะจ้าสามโตเม็ดเดียวที่แอดบอนบอนให้ก็คือสามสองแปดต่อด้วยแนวทางสองโตสองสามสองแปดและ แปดสามนะจ้าชุดสองโตสองสามสองแปดแปดสามสามโตเม็ดเดียวสามสองแปดนะจ้ะ ไปเบิ่งกันต่ออีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดบอนบอนคือกันเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมชุดสองโตก็คือห้าเจ็ดเจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้เม็ดเดียวเนาะจ้ะชุดสองโตเม็ดเดียวห้าเจ็ดเจ็ดห้าเบิ่งแล้วก็ไปหาซื้อ lottery กันเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นมาให้แล้วเนาะจ้ะเม็ดเดียวห้าเจ็ดเจ็ดห้ามักก็จัดเด้อจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของเซียนอ้อมใหญ่ปู่ซุ่มเงียบหรือว่าแนวทางของแอดบนบนก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าติดตามนะพี่น้องเนาะมักก็จัดเด้อจ้ะคันบ่มักก็ปล่อยผ่านจ้าเบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า